จากคลิปก่อนหน้านี้นะเราก็พูดถึงการที่แบบว่า ทำดีได้ดีแล้วทำชั่วยังได้ดียังไม่เห็นเป็นอะไรอะมีจริงหรอ อันนี้เราก็แค่มาอยากแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเนาะที่เป็นประสบการณ์ของเราเอง เราก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่แบบว่าชอบเงินเหมือนกัน แต่อย่างก็จะขอแชร์เป็นวิทยาทานนะกัน คือนึกย้อนกลับไปในอดีตเนาะในอดีตคือเราก็ยังเป็นวัยรุ่นน่ะแหละ เราก็จะติดเกมเกมออนไลน์ ซึ่ง เกมออนไลน์อะเราอะชอบมากเลยขอแบบว่า พูดชื่อเลยก็แล้วกัน ชื่อว่าไอกะ AIKA เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นน่ะก็จะรู้เนาะว่าแบบว่าพวกแบบอาวุธตีบวก หรืออะไรแบบเนี้ยแพงมาก หรือแม้กระทั่งเกมออนไลน์ออดิชั่นอย่างเงี้ยที่แบบแต่งตัวสวยๆอะ ซึ่ง แต่ละชุดอะแต่ละชุดในเกมอะบางชุดอะแม่งแพงกว่าชุดจริงของเราอีก888อย่างเงี้ยซึ่ง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทำชั่วแล้วยังได้ดีมีจริงหรอ แล้วคือเราอยากแชร์ไงในการที่เราเอ่ยมาแบบเนี้ย คือเราเป็นวัยรุ่นเด็กติดเกมเนาะสมัยก่อนนะ ตอนนี้ก็อายุจะเข้าขั้นป้าแล้ว แล้วเราก็ แล้ววัยรุ่นน่ะ มันไม่ได้ทำงาน แล้วแบบเนี้ยเราจะหาเงินจากไหนล่ะ นั่นแหละ จุดหมายปลายทางก็คือจิกตังแม่ <laughs> แล้วก็จิกตังแม่ไปเติมเกม เพราะว่านะ ก็แบบว่าเติมเกมเติมเกมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ก็แอบจิกเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นอะแล้วบทเรียนครั้งนี้เราได้อะไรจากการกระทำในครั้งนี้ เรา ก็เอาเงินในอนาคตมาใช้ไง ไอ้เนี่ยแทนที่ เงินไอ้ที่จะไปเติมเกมตรงนั้นอะ อย่างเกมมันเป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวอะเกมไอกะอย่างเงี้ยบอกตรงตอนปิดตัวนี่เราแทบบ้าเลยนะ คือแบบว่ามันเกิดความรู้สึกว่าแม่งแล้วกูจะเติมเกมไปเยอะๆทำไมวะ แล้วแบบ มันเสียดายอะมันเสียดายแบบแล้วมันเป็นตังค์ที่จิกจากแม่อะ <laughs> แล้วแบบว่า แล้วอย่างเกมออดิชั่นอย่างเงี้ยถึงตอนเนี้ยเกมออดิชั่นยังอยู่อะแต่เราก็ไม่ได้เล่นแล้วอะแล้วแบบเราเติมเป็นหู โคตรเยอะอะเราเลยเกิดอาการคิดว่า ตอนนี้อะไรหรือเปล่าวะ แล้วเราจะทำไปทำไมวะ เราจะเอาเงินอะเอาเงินมันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนตอนนั้นอะมันเป็นบททดสอบที่แบบว่า เราอะ จะ หลงกิเลสไอ้เกมออนไลน์นี่ไหมเพื่อมาเติมเกมเติมเพิ่มอาวุธตีบวกอยากแต่งชุดสวยๆในออดิชั่นน่ะแต่สุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไรเลยอะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นเกมแล้วเกมไอกะก็ปิดไปแล้ว แล้วเราก็เริ่มโตขึ้นแล้ว ซึ่ง แม้กระทั่งอะไรนะ อย่างเครื่องไม้เครื่องมือหรืออะไรหลาย ๆ อย่างอะที่มันเป็นกิเลสอะ เราก็แบบว่าจิกตังแม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการเอาเงินในอนาคตก็คือปัจจุบันเนี่ยมาใช้เว้ย มาใช้คือแทนที่จะได้ใช้เงินอะ มันกลับ เอาเงินอะไปใช้ ในอดีตหมดแล้วอะอะไรแบบเนี้ยแทนที่อย่างเราป่วยเงี้ยก็อาจจะเอาเงินไปรักษา เอาเงิน ไปต่อทุนทำอะไรที่ได้มากกว่าเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ มันคือการที่แบบเป็นวิทยาทานที่ว่าทำไม ทั้งที่ว่าตอน อะไรนะทำไมตอนนั้นน่ะเราก็แบบว่าไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เราเป็นคนดีสุดนะ แต่เราหมายถึงว่าตอนนั้นน่ะที่เรายังจิกตังแม่ตอนนั้นเราก็ยังมีความสุขแค่เปลือกอะ ก็คือ มี อะไรนะก็เหมือนคำที่ว่าทำไม คนชั่ว แล้วยังได้ดี แล้วทำไมในตอนนั้นนะ เรายังจิกตังแม่แล้วเรา ก็แบบว่า มันแบบมีแบบชุดดีๆใส่ในทั้งที่เป็นเกมด้วยซ้ำอะแล้วก็มีอาวุธตีบวกบวก9บวก10บวก11อะไรต่างๆนานาคือทั้งๆที่แบบ พอมาคิดตอนเนี้ยแม่งโคตรไร้สาระ ตรงๆจริงๆมันก็มีอีกหลายอย่างแหละเนาะแต่แบบแค่อยากยกตัวอย่างให้ดูว่าสุดท้ายแล้วอะ คนชั่วแม่ง ไม่ได้ดีหรอก <laughs> สุดท้ายก็จมแล้วยิ่งขนาดเราแบบ จิกเล็กๆน้อยๆนะ จิกเล็กๆน้อยๆในบรรทัดฐานสำหรับเรา แต่ลองคิดดูดิแล้วคนที่แม่งทำระดับนั้นน่ะ คนที่แบบว่าเรามองว่าเขาแม่งมีความสุขจังวะแต่พอเขาถูกล้มอะ ล้มทีคือเขาแบบ พังหมดเลยนะเว้ย จะขนาดไหน ก็นั่นอะแค่อยากยกตัวอย่างให้ดูเนาะ บาย